อ่าสวัสดีครับ คลิปนี้จะมา รีวิวระบบใหม่เนาะ มันคือ กลุ่มดาวดารากรนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับกิจกรรม ที่ เรียกว่ายุบยับเลย เห็นไหม อ่า เป็นจะเรียกว่าอัปเดตใหญ่ก็ได้นะ เพราะมันเอาระบบใหม่เข้ามานะครับ ระบบดารากรมันก็จะทำให้เขาเรียกว่าไงอะ วานเก่งขึ้นเข้าไปอีกขั้นเนาะ <laughs> คือมันเพิ่ม status อะไรแบบอะไรแบบเนี้ย เออ คนก็บ่นกันเยอะเนาะ อ่ะ มาดูกันดีกว่า ตอนแรกที่เข้าเกมมันมันจะจับมือเราสอนเนาะ ทุกคนจะ พอเข้าใจสังเขป พอประมาณนะว่าเล่นยังไงเนาะ อ่า มันก็คือเก็บทรัพยากรนะครับ เห็นไหม ทรัพยากรก็ได้มาจากตามนี้เนาะ มันก็จะบอกอยู่ว่าได้มาจากไหนเนาะ ซื้อแพ็คทำ quest อะไรแบบนี้ หลักๆนี่คือมันจะได้มาจากไอเนี่ยครับ โหมด โหมดใหม่เนาะ อารมณ์ โหมด อ่า อยู่ในกลุ่มของไอเนี่ย ปาฏิหาริย์แห่งการท่องป่าเนี่ย ก็จะเหมือนกับ โหมดที่เข้ามาใหม่เรื่อยๆ แบบบททดสอบไมไมโนเห็นไหม ตอนนี้มันก็จะมีโหมดนี้เข้ามาเนาะ แสงแรกเลยเห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวมาอธิบาย อันแรกก่อน อันนี้ก็คือทรัพยากรนะมีสองแบบเนาะ มีแบบที่เป็นกุญแจแล้วก็แบบ อ่า ที่เป็นอันเนี้ยกลมๆเนี่ย ก็คืออันนี้มันจะได้ เขาเรียกว่าอะไร มัน มันจะ random rate ขั้นต่ำเนาะ มันจะได้แค่ประมาณ อ่ะ เดี๋ยวดูกันนะ ได้สีฟ้า สีเขียว เอ้ย แบบสีฟ้า สีเขียว ได้ขั้นต่ำอ่ะ เห็นไหม ไม่ได้ของดีอะไร อ่ะ ได้ อาจจะมีสีม่วงได้มาบ้าง แต่เนี้ย มันจะได้พวกเนี้ยครับ เห็นไหม ไอ้เข็มสั้นเนี่ย เข็มสั้น เข็มยาว เออ เรียกง่ายๆแล้วกัน ไอ้เข็มสั้นเนี่ย มันจะได้ทรัพยากรที่ดีมากกว่า แล้วมันก็จะหายากมากกว่าเนาะ โอเค อ่ะ พอเราได้ทรัพยากรใช่ไหม เราก็มาดูตรงนี้ครับ มันจะเป็นกลุ่มแบบ เหมือน สิบสองราศีอะไรประมาณนี้ คล้ายๆประมาณนี้ แต่มันจะเป็นของ ของแต่ละคลาสเนาะ นักเวท นักยิง แท้ง นักสู้ support เนาะ แรกๆไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ใส่ สวมใส่ auto ไว้ก่อนเนาะ มันจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เท่ากันแบบว่า อืม เออ ใช่ มีห้าอันเนาะ ก็ อารมณ์ประมาณอ่าจักรราศีอ่ะอ่าเป็นดาวอะไรประมาณเนี้ย ขอเรียกว่า rune แล้วกันเนาะเหมือนยัดการยัด rune เพื่อเพิ่ม status เนาะอ่า แต่แต่ละช่องมันก็จะแยกกันเนาะ อันนี้จะเป็นกลมๆเห็นไหมสัญลักษณ์มันกลมๆเห็นไหมรูปดาวรูป พระจันทร์วงกลมอะไรแบบแบบเนี้ยมันจะแยกกันเนาะรูนที่ใช้ อ่ะเดี๋ยวสาธิตให้ดูเนาะ อ่ารูปรูปรูปดาวนี่เนาะ มันก็จะใส่ได้เฉพาะไอ้ที่เป็น อยู่ในหมวดหมู่ของมันเห็นไหม อ่ะเดี๋ยวลองถอดให้ดู ปั๊บอ่าเห็นไหมมันก็จะมีแยกอันนี้กับอันนี้ แล้วไอ้คุณไอ้คุณสมบัติเนี่ย <laughs> แม่ง random อีกนะเห็นไหม ไอ้คุณสมบัติหลักเนี่ยมันจะ fix เห็นไหม มันจะเท่ากันหมดเลย แต่ไอ้อันล่าง random ครับเห็นไหม เราก็มาดูเนาะอ่าลดความเสียหาย critical สี่จุดห้า อ่ะอันนี้ไม่ลดความเสียหายแล้วอันนี้ลด damage ไปเลยครับลด damage นี่ดีนะครับเพราะมันลดหมดเลย เห็นไหม เพราะอันนี้อันนี้ตอบตอบไม่ยากเลยว่าสองอันนี้อันไหนดีกว่า <laughs> อันนี้ดีกว่าแน่นอนเห็นไหม ได้ทั้ง เอช พี ได้ทั้งลด damage ที่เป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออกดสวมใส่ไป เนี่ยพอจะนึกภาพออกเลยใช่ไหม แล้วแล้วแล้วมันก็จะมี up level เลยครับ up level กลุ่มดาวเนาะมันก็จะให้ทรัพยากรเนี่ยเห็นไหม อ่า แนะนำว่า อย่าไปใช้สีม่วงเนาะแรกๆมันหายาก เอาเป็นว่าเนี่ยครับ เราไม่ได้ใช้สีฟ้าแล้วถ้าเกิดใส่ครบหมดแล้วนะสีฟ้า กด ตรงฟันเฟืองตรงนี้นะครับตั้งค่าแล้วก็ อ่ะสลายรูน้ำเงินไปเลย อ๋อไม่ได้เนาะมันต้องสร้างสองร้อยครั้ง ตอนนี้ผมสร้างไปแล้วร้อยหกสิบเอ็ดเนาะ อืมมันจะไม่ต้องเสียเวลาย่อยอะไรประมาณนี้เลย อัพรีวิวให้ดูเนาะ อัพได้ไหมวะเรื่องสี่น่าจะได้อยู่ อ่ะเลือก auto ไปเลย ไอ้อันนี้เลือกเลือกไปเลยครับอันนี้เหมือน อี เอ็กซ์ พี อ่ะเออประมาณนั้นอะ ส่วนไอ้สีฟ้าๆนี่ก็ใส่ไปครับอัปเกรดเลยมันจะเป็นเพิ่มรีวิวไปเรื่อยๆเนาะ อ๋อรีวิวห้าละ อืมไม่ใช้ไว้ก่อน อ่า มันจะมีอันเนี้ยหายากสุดแล้ว เอแดงๆเห็นไหม มันจะมีสามออฟเนาะเห็นไหมมันจะพิเศษกับชาวบ้านเขาเลยมันจะออฟมันแล้วออฟมันก็โหดด้วย ส่วนการเลื่อนขั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแป๊บ อันนี้เลื่อนขั้นไม่ได้เนาะ มันจะมีเฉพาะอันนี้แหละไอระดับ มันเรียกว่าอะไรวะมันไม่ได้บอกว่าระดับ ขอเรียกว่าขั้นสูงสุดแล้วกันขั้นขั้นสามอะไรประมาณเนี้ยอ่าเพราะมันใส่ได้สามออฟเห็นไหม ไออันนี้มันจะเลื่อนขั้นได้นะผมเข้าใจว่ามันน่าจะต้อง อ่าเอาเอาระดับเดียวกันมาบวกกันหรือไม่ก็ชนิดเดียวกันมาบวกกันประมาณนี้แหละ มันคือคอนเทนต์ end game อ่ะ อ่าโอเค เรามาดูวิธีการได้กันเนาะว่าจะได้ทรัพยากรมาจากไหนเนาะมันมันจะได้มาจากตรงนี้ครับ ที่บอกไปเนาะ มันจะเหมือนหอเผาเป๊ะเลยเหมือนไต่หอเผาเลยแต่อันนี้ เอ้ยไม่ใช่ดิเหมือนหอคอยบาเบล อันนี้มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆเนาะตอนนี้ยัง ยี่สิบห้าขั้นเนาะ เข้ามาเล่นครั้งแรกก็ไปไต่ไปเรื่อยๆนะครับ พอครบยี่สิบห้ามันมันเสร็จปุ๊บมันจะเปิดไอ้โหมดนี้เนาะพันธมิตรแห่งกาลเวลาเนาะ มันก็คือลง อ่ะเหมือน raid boss อะไรประมาณเนี้ย เราก็สามารถสร้างทีมได้เนาะใช้ไอ้นี่ครับ คล้ายๆ Energy อ่ะเออตันที่สองร้อยสี่สิบ ตอนเริ่มแรกๆมันจะให้มาหกสิบเนาะ เลยแล้วก็บวกอีกหกสิบก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมันจะสามารถ summon บอสได้สองครั้งเนาะ ใน ในการ summon เนี่ยเราจะสามารถเชิญคนได้สองคนเนาะให้มาช่วยทำแต้มเนาะ แต่ มีข้อระวังคือไอ้คนที่ชวนน่ะ ถ้าเกิดมันมันไม่ช่วยตีมันก็ไม่ไม่ผ่านนะเห็นไหม อ่า มี หมอหลอกเนี่ยเขาช่วยตีเห็นไหมมัน อ่าเขาสร้าง damage ได้หกสิบสี่แต้มผมทำได้ห้าสิบหกคนนี้ไม่ตีครับคนนี้ก็คือต้องรอเขาตีครับ แล้วมันมีเวลาจำกัดไงสองวันไงเออ ถ้าเกิดเขาไม่ตีเนี่ยก็บอสน่าจะหายไปเลย ในการลงมันจะมีสามดาบเนาะสามดาบก็คือมันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะนับคะแนนที่สูงที่สุดอะเออมันมัน เพราะงั้นเราไม่สามารถ โซโล่บอสได้เนาะมันก็ต้องช่วยกันตีนะ อ่ะริวริวซักริวสกะยังไม่ตีเนาะอันเนี้ย อ่าส่วน เลทที่สองนี่ก็คนนี้ก็ยังไม่ตีไอ้เนี่ย อิฟอิฟแฮมเนี่ย อิฟแฮมเนี่ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขาคงตีแหละพวกเนี้ย โอเค สมมุติเราสร้างบอลเรามาใช่ไหมเราก็กดคำชวนนี่ครับ แล้วก็กดเชิญไหมครับ แต่มันไม่น่าเปลี่ยนได้นะถ้าจำไม่ผิด อ่าเห็นไหมมันจะขึ้นว่าทีมเต็มแล้วนะ <laughs> เอาออกก็ไม่ได้เลยเวรแท้ น่าจะแก้ทีหลังเนาะ เผื่อแบบอยากลบคนนี้ออกแล้วคนนี้ไม่ตีเนาะเราก็ไปเชิญชวนคนที่เขาออนไลน์อยู่อะไรประมาณนี้ อ่ะ สมมุติ กดเชิญปุ๊บใช่ไหมมันจะไปเด้งไอ้คน ที่ที่โดนเชิญเนาะมันจะเด้งขึ้นหน้าตาประมาณนี้เนาะ อ่าเห็นไหม ซ้ายซ้ายล่างเนี่ยมันเขียนว่าช่วยด้วยไหมแล้วกดไปเลยครับ อ่าเราก็กดไป ทีมนี้เห็นไหมอ่าทีมนี้มี host อ่า host host ตีแล้วแล้วก็อีกคนนึงตีแล้วนะ ขาดเด็กสามสิบสองคะแนนเนาะกดท้าทายไปเลยครับ เดี๋ยวอธิบายบอสก่อนบอส อ่าบอสมันจะ buff อ่าเขาเรียกว่าอะไร อ่านตามนี้เลยครับสร้าง damage อ่า และ สร้าง damage เกตตัวที่ damage สูงสุดแล้วก็ทำให้เขาเรียกว่าอะไรใช้ ulti ไม่ได้ชั่วคราว แล้วก็ไอ้คลาสที่จะมีโบนัส damage เกตบอสจะเป็น คลาสนักเวทกับ support เนาะ บอสจะแพ้ทางอันนี้เนาะ อ่าอันนี้ก็สร้าง damage มหาศาลเนาะให้แก่ศัตรูหนึ่งตัวเนาะ ก็คือ โอกาสที่ตัว mage ที่ damage สูงสุดแหละมันมันจะตายมีโอกาสสูงนะครับ หรือจะใส่ทีมแบบนี้ก็ได้นะผมเล่นสองเรียกสอง mage ใช่ไหม เราสามารถถ้าเกิดสมมุติ เราไม่พอใจคะแนนอะ เรากดหยุดนี่แล้วก็กดเริ่มเล่นอีกครั้งใหม่ได้นะ แต่ต้องกดก่อนมันจบ ประมวลผลคะแนนนะ แม้ผมเล่นสองเมตรเนาะอาจจะ แต้มดีกันแหละอันนี้ไม่รู้เหมือนกันเนาะเพิ่ง มันเปิด เพิ่งเปิดระบบมาแล้วก็เลยลอง เห็นไหมอ่ะ mage ตายไปตัวแล้ว ตอนนี้เหลืออลิสเนาะทำ damage โอเค ได้ห้าสิบประมาณห้าสิบกว่าก็โอเคแล้ว อ่าโอเคห้าสิบกว่า โอเคห้าสิบสอง เนี่ยพอพอ mage ตายปุ๊บ damage แทบทำอะไรไม่ได้เลย โอเค อ่ะ พออันนี้ช่วยเขาตีเนาะ คนช่วยก็รับกล่องได้นะครับ มันก็ได้ของรางวัลเหมือนกันเห็นไหม อ่า มันก็จะบอก ปุ๊บปุ๊บ นี่อะไรวะ อ๋อ เพื่อน เพื่อนเต็มแล้ว โอเค น่าจะช่วยได้สามครั้งไหม เหมือนโหมดอื่นๆ อ๋อ พอ พอขึ้นช่วยก็จะมีรูปหัวใจใช่ไหม เห็นไหม ดูเห็นไหม เอ้า ทำไมมันหายวะ ไปกดเข้าแล้วไม่ได้กดตี เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผม เปลี่ยน ไอ ดี อีก ไอ ดี ก่อน เข้าไปดูแป๊บ อ่ะ มาดูกัน ตะกี้ผมช่วยใช่ไหม ช่วย ไอ ดี นี้เนาะ อ่ะ เห็นไหม บอสตายแล้วครับ เราก็กดรับรางวัลได้เลย ปุ๊บ อ่า เห็นไหม มันก็จะขึ้นรูปหัวใจเห็นไหม ว่าใครช่วย มันก็ ก็ชวนแล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้อง กดเข้าไปดู ในนี้อีกทีแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวเขาเปลี่ยน ไอ ดี อีกรอบ โอเค เข้าไปดูตรงนี้ สามทีม อ่า อ๋อ ถ้าเกิดเรา ไปกด กดออก <laughs> ไอ้ตอนเราไปกดช่วยคนอื่นอะ เรา เราต้องไปกดเข้าตรงนี้นะครับ เห็นไหม เข้าใหม่หมดเลยเนี่ย เข้าตรงนี้ ปกติมันจะขึ้นตรงนี้ไหม สมมติเราเผลอไปกดแล้วเรากดออกอะ เราต้อง เข้าไปตีใหม่ตรงนี้เนาะ อ่า โอเค ถูกต้อง อีกทีมที่เห็นเขาใช้กันเนาะ เขาใช้ อ่า เขาใช้เนี่ยครับ
私は始まりであり、
ชา ยูอาร์เนาะ
終わりでもある。
แล้วก็ใช้ลูน็อก
今、混沌の力も私のものに。
เฮ้ยแต่มันจะเบาไหมวะ เราไม่ใส่ ไม่ใส่ไอ้นั่นอะ อ่า อะไรวะ เอา เอ็น เจ ไปบูทให้
なぜ争うのかな、
โอเค
変なの。
ก็จะประมาณได้ห้าสิบกว่าเหมือนเดิมแล้วมั้ง ไม่รู้แล้ว โอเค ลองดู ถึงถึงอลิสตายมันก็ชุบได้เนาะมีลูน็อก ยู อาร์ เนาะ แต่มันเสียเวลา ก็น่าเสียเวลาแหละ โอ้คะแนนน่าจะดีนะ น่าจะ โอ้โดนโดนไอ้ passive บอสห้าม ulti เหรอ โอเค ไอ้แม้มันมีลูน็อกชุบเนาะโอ้ยแต่คะแนนก็พอๆแหละไม่ได้ห่างกันเยอะหรอก รู้สึกว่าแบบเก่าน่าจะดีกว่า <laughs> ใส่สองเมจดีกว่าแล้วมั้งเนี่ย เออใส่สองเมจดีกว่าแหละใส่ ห่วงเจิ้นยี่อีกตัวเนาะ
泣き叫ぶ声。
อ่าโอเคอันนี้อันนี้อันนี้คือช่วยเขาตีนะ โอเค มันได้อะไรผมยังไม่รู้ยังมันยังไม่เห็นเด้งขึ้นมาเลย <laughs> ได้อะไรวะ ได้ quest เปล่าวะขอดูแป๊บ น่าจะได้ quest มั้ง quest quest ตรงนี้เปล่าวะไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ อ่าเนี่ยไหมโอ้โหตัวอักษรไม่เด็กจิบหาย เส้นทางข้ามกาลเวลาของอะไรอะไรแสงได้ แสงแรกคลาโลกาวินาศในโหมดทีมสองครั้งอ่าเห็นไหม อ๋อมันเอาไว้ทำ quest เนี่ยแม่ quest เนี่ยเห็นไหม แล้วอันนี้อะไรวะ ได้แต้มกิจกรรม อ่าอันนี้โอเค เอาเป็นว่า ไปช่วยเขาตีอ่ะเออมันก็ได้ได้ quest อันนี้ขึ้นมาเนาะไว้ทำ quest แหละแล้วก็ได้ของตาม tier เนาะเห็นไหม อันนี้ยังประกอบไม่ได้เนาะอันนี้ยังขาดอ่า แต้ม อะไรได้แต้มกิจกรรม จากภารกิจประจำวัน ร้อยแต้มสองครั้ง ภารกิจประจำวันอันนี้เนาะ ร้อยแต้มสองครั้งอ่าอันนี้ได้ร้อยสี่สิบแต้มเนาะพรุ่งนี้ถึงจะได้อีกอ๋อโอเค น่าจะประมาณนี้แหละ quest กิจกรรมมันเนาะอันนี้ก็คือ อ่ะรวบรวมคะแนน คะแนนก็คืออันเนี้ย summon ไอ้พวกนี้มันก็ได้คะแนนเนาะเห็นไหมอ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะ โอ้มันได้มันได้สีสีนี่ด้วยนี่หว่าขั้นไอ้เข็มยาวอะ สีทองเนาะเห็นไหมเห็นไหม แต่มันไม่น่าได้สีแดงมั้ง ยังไม่เห็นได้สีแดงเลยไอ้เข็มยาว ถ้าเกิดได้ก็น่าจะได้ยากมากเนาะ โอเคกดรับออโต้ เห็นไหมเพิ่มขึ้นน่าจะเพิ่มขึ้นแล้ว มันมีทั้งหมดห้าขั้นเนาะ โอ้ขั้นที่ห้านี้ได้นี่เลยอะไอ้อะไรวะหีบเลือกคลาสเลย เห็นไหม tier ไอ้ขั้นขั้นส้มเนี่ย หลักการมันเล่นมันคล้ายๆไอ้นี่เลยอะไอ้อะไรวะ โหมด เนี่ยมันคล้ายๆไอ้นี่แหละ <laughs> มัน ไม่ได้เข้าใจยากเลย อืมประมาณนี้แหละก็คือโหมดสรุปก็คือโหมดใหม่ไว้สำหรับวานเนาะ ไว้สำหรับ ความห่างของเขาเรียกว่าอะไร ไอ ดี เนาะ เออโอเคก็ประมาณนี้เนาะคลิปนี้ สวัสดีครับ